ต่อป่าสอง สวัสดีจ้า มาต่อป่าสอง สมาชิกมาเพิ่มอีกสองคน <laughs> ข้าเจ้ายังไม่ได้เก็บดอกกระเจียว <laughs> ก็เลยพากันแวะอีก ป่าที่สอง ป่ามัน สวนอยู่ป่ามัน เอาเอ้ยเห็นยังเอาดอกกระเจียวไว้บ่ ปลาลิง โบลิง
แต่ว่าป้านี่สงสัยคือของว่าป้า ป้านี่ของแกป้านี่ที่กระจอก
ได้ไปนาง คุยคุย อือหือ ดึงบัดนี้เอา ดึงแห้งๆ <laughs> ตายแล้วลิง ให้พอตัดไม้ให้ เราไม้ให้ไหม เอาใหญ่ๆจะขุดได้ พูดไปได้ง่ายแล้วเนาะคุณหญิง ลองดึง ดึงแห้งๆนั่นเด ไป หายเมียพอ ไปป้าได้ ต้องเอาไม้จิ้ม หน้าดอกข้างหลัง
ไม่ได้เห็นเด้อ
นาน
อันนี้ลูกนี้
เอามีดนั่นนะ
อ๋อมันบอกให้เทียบเลยนี่ จริง
เสียบเออเสียบลงอันนั้น นี่นี่ นี่ดอกหนึ่ง
มีดนะ
จิ้มนะ จะเอามือไปใกล้มีดแต่ได้ลูก
ไปคนละทางกับเจ้านะ
ไม่เอาบ่ได้ก็ไม่มาเอา ให้พ่อเหล่าไม้ให้เอาไม้ เอาไม้ดีกว่าบลิง
ยามันบาด
มันสิบาดมือ
กูก็บ่เป็นคือกันลูก
พี่ดอกนี้น้ำ ตาบดีเนาะโบ
มันเผ็ดนะได้ เผ็ดไอ้ดีได้ซอย
ไป ว่า หันตะหลังใส่กล้องแล้วก้อยแท้ หันหน้ามาใส่กล้องหรอวะ ดึงเลยนั่นน่ะ เพิ่นได้สามดอกอะไร ย่างเข้ามา ไป ย่างไปไว้ในแม่พอผู้มีแนวใส่ ถุงกะ เอาทีมแล้วว่าสิได้เมื่อ พัดยังมาต่อป่าที่สอง ก็เลยไม่มีแนวใส่ นี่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 แม่นบอกข้างหน้า
ยึดกันเหรอ
แม่นบอกแม่นแม่น เห็นไหมนี่แดงแดงเนี่ย
เป็นไหมอะไรเนี่ย
นี่นี่นะเอาตัวนี้ก่อนลูก จิ้มลงเลยจิ้มลงอีกเออนั่นแหละมันเป็นโพง โอ้ยพอกระโพดว่าเหล่าไม้แหลมให้ ไม้อัน อ่อนให้เนาะ ดึงเลยนั่งบัดเนี่ย ดึงเลยแห้งๆ เอา ผู้เอาข้างหน้าน้ำ นี่รู้นั่งลิง อีอ่ะ หาหาหา เห็นไหม เอาบอดองนี่ เอา ดึงเอาเลย นี่ ดอกใดมันเท่าเราก็ไม่เอา ไปยัง
เอา
อ๋อลายบะ เก็บและได้
หลายอยู่บ่ ก้อยมันจะใกล้คลิป
เก็บแล้วล่ะเอ้ย <laughs> โอ้นี่เด้ เอ้ย เฮ็ดนี่เอ้ย
เนี่ย
เฮ็ด
เก็บแล้วเนี่ย
แก่แล้ว โอ้ยผู้เป็นเฮ็ดกระแดงเลย
ดอกกระเจียว
ใส่ไปไปเอาย่าง โอ้ยแก่ละแก่ขาว โอ้นี่เดยนางดอกหนึ่งลิง โอ้ผู้สามดอกเออแม่อย่าเพิ่งเก็บเด้อเอาตัวนี้ก่อนนะ ดึงเลย มาบัดนี้ ป้าได้ตั้งหลาย เฮ็ดนะเอ้ย พี่ลิงดอกนึง ปลาสี่ดอกเลยใกล้ๆกัน
เอาดอกบานตัวนั้น มันเลย
ป้าพี่ สามสี่ดอกเลยอุ้ยข้างหน้าก็มีนะ อืม นี่พอสิมาเก็บแล้ว ถึงเลย ซ้ำ อืมพี่นะ มือน้อยๆจิ้มดอกกระเจียว เน้นติ๊ก เออจิ้มลงไปหันละมันเป็นพุง ดึงบัดนี่ เอา ผู้ข้างหน้า พูน หนู ไปไปหาแม่ปะไปเจอตะไคร้ เพิ่นเห็นอีกแล้ว
นั่งก็กองอยู่
เอา ธรรมดาแล้วเนาะลิง ดึงเลยบัดนี้ อูด แน่นเลยไปนะ ขาดแล้วนั่นรุดแล้ว <laughs> ดึงแห้งๆ <laughs> ผู้ดอกนึงข้างหน้า ได้หลายดอกแล้วได้เพิ่น นั่นขาดแล้ว ขาดดอกน้อยข้างหน้าน้ำ เห็นบ่ ดึงบัดนี้ อืม ไปย่าง ย่างไปทางไหน ขมุกขมุม เอาคาจางอยู่บนนี้เก็บดอกกระเจียวเนี่ย ฮะ ลิง เอาเอาเอา โอ้ ไปหัวข้างหน้าพออีกสองดอก พี่หนู นี่น้ำ ลิงลิงพี่ลิงลิง พี่พี่นั่ง สามดอกก็เห็นนะ นี่ดอกนี้ก็เอา เอาเลย คุณน้ำ โอ้โหเรื่อง พี่ ดึงมาได้บ่ อู้ข้างหน้าอีก หลายดอก
ทีมนายอยู่บนนี้ เอาอยู่บนนี้หรือ
บ่เอาดอกมาสิถึกมือผู้ผู้นางสามดอก สามสี่ผู้ลิง ป้าผู้ เอาเร็วๆได้จิ้มเร็วๆได้ หลายดอกปะนี้บื้อทีมเลยดอกกระเจียวก็ได้ <laughs> ดึง ข้างๆอุ้ย ฮะ บ่ได้บอก
เอาไหมให้รู้ไหมนะ
ได้เฮ็ดก็บ่ได้บอกหมู่ได้เพิ่นนะเอาข้างๆนะพี่นางข้างหลังอีนางนะ เห็นบอกข้างหลัง เราบางแถมไม้เพิ่นก็ได้ ปานจะเอาไปขูดมักแตง ดึงเลย แห้งๆ
ไหมให้รู้ไหม
เออนั่นแหละ พี่ก็เห็นอยู่พี่ดอกนึงนะ ลิง เออ บ่เห็นบ่เห็นโทษโทษ
ด่วน ได้นี่การไปนะ
ไปที่ไหน
เพื่อนจะรอดกับอีโบนี่เด็กเลย แต่โคมันเล่นได้นะ
นี่ ลิงอีกดอกนึง
เสือลงบน โอ้ย ข้ามีพ่อบอกให้เอาจักทางนี้ไหมนะ
พูนข้างหน้าผู้อีกดอกนึง อุ้ยสองสาม เห็นสามดอกเลยลิง อุ้ยน้อยแต่หน่อไม้กันเลย อ่อนไว้นาง
มันเดี๋ยวออกนี้
ไม้นะ ดึงเลยลูก
ออกนี้คืนเหรอ
ขาดแล้วนั่น นั่นดีพูนข้างหน้า เออ
นี่นู้นนะ
เพิดบ่คิดขี้ดินเนาะถึกตาเจ้าของเด้อ ดึง พี่น้ำ หนู นี่นี่นี่ เห็นเบาะนะพุ่มไม้นี่ อืม ไป ผู้ผู้ข้างหน้าค่ะ สองดอกเลย อืมดอกนี้งามขนาดดอกบักใหญ่ ดึง อุ้ย พี่น้ำดอก ถือเอาแล้วบะเอาเห็นอีกแล้วบะ นี่ก็เห็นดอกบอกบางใหญ่นี่ บ่ ได้บ่ หนู ได้ง่ายบ่เนาะ
เอาได้
เอาบ่ได้มาก็สจีมนี่ อ๋อขาดละลิง เอา ถือมาพี่ลูกมาตัวนี้ เห็นบ่นี่ ให้พุ่มไม้นี่ปืดออกเนาะเหยียบเลย เออนั่นแหละ จิ้มมาเลย อืม <laughs> คือแหงหลายยีดิดอ่ะ ดึง โอ้มีแต่ดอกสวยๆปะ
โอ้ยคุณน้ำพ่อไปหัวสิได้ละพ่อมึง ไปวิบวิบปามไปสิไปหาควายแก
ไปย่างลิง
ย่างก่อนเลย
พี่นะ เอาดอกนั้นเอา เอาดอกนั้นนะ ดึงเอาเลยอีเพาะนำไปเอาได้แบบนั้นนะพี่ ดึงได้บ่ ไปอีกผู้ข้างหน้าผู้ เออมาเอา โอ้ผู้ข้างหน้าผู้อีนางหลายขนาด วิ่ง จิ้มเร็วๆอีพ่อสิไปหาควายแล้วผู้ <laughs> ควายเฮียผู้ข้างหน้าอีกสองติดกันเลย
เบิ่งพอเสียนั้นให้นี่ แล้วมันลุกเอา
<laughs> บอยบอยข้างหน้าผู้ ซักไว้ให้เด้ <laughs> นี่ดอกนึง ไปดึงเอาเลยลิงบัดนี้เฮา มีคนขุดไว้ให้ละ
นี่เด้อ
เอ พุ่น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 สอง ติดมือ เออดอกนะฝักบอกอันนั้น พูดอีกดอกหนึ่งนะ
นี่หันอีนางเห็น
พี่นะ ลิง
เร็วบ่อยโบ
นี่นี่เอาดอกนี้แน่นี่
กู เจ็บเปล่า
อ่า ปูลิลิง <laughs> ไป โอ้ บาลายมีคนขุดให้เนาะลิง ถือดีๆเด้อมันหลุดมือเด้อ เต็มตะกร้าอีกละ ตัวเก่าแล้วพากันเอาใส่ถุงไว้อัน หยุดตะกร้ารถเครื่อง ตะกร้ารถมอไซค์ อันนี้ตัวใหม่เต็มตะกร้าอีกละ หาแป๊บเดียว ดอกกระเจียว หลายหลายเอาบ่ได้บ่อยนางดอกนั้นนะ บานนะบ่ เต็มตะกร้าอีกแล้วเลยนะ อืม เสื้อกันยาวเพิ่นก็เสียไว้รถเครื่องก็บ่ไว้เลย
อืมคือมัน มันพอดีแล้วลูก
ไปทางใดบัดนี้
ไป
ไปทางใด งานแล้ว ได้หมกชมพู่มากินนำ
แซ่บพอกินอยู่ ดกบ่นี่
เอาไข่กล้ามยังบ่บ่จักหนูบ่ได้ไปเอาน้ำแล้วเอามาไว้อยังเฮือนแซ่บพอกินหั่นแหละ
นี่แม่บ่ได้มา
หวานมายังสิมาลำบาก
ว่าสิป่ามะม่วงปะน้ำต้น
เอาอยู่ใส่สวน
อืมไปน้ำบ่ ตอนบกม่วงถึงเขาเขา
ตำหมูกินกับข้าว ไป
บ่เขาแล้ว
ไปนำ รู้ทีเดดอกกระเจียวเอาน้ำมานั่งหมักชมพู่ นั่งไปนำอยู่บ่หรือเล่นนะเฟิร์น
ไปแล้วมันอยู่ทำไม
ฮะ ไปนำ
ไปเล่นน้ำน้องบ่ ไปบ่
เออเบิกบ่ได้มีฮอตเสียงพอดีบ่แวะเสื้อนะ ไง
ง่าย
ไงซื้อเสื้อมาให้เพิ่น
เขา
ยังว่าล้างจากอารมณ์อยู่ คุณยายนะ